สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง 8 หลักการนะครับในการบรรยายตัวละครนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ ไม่ได้บรรยายตัวละครนะครับวันนี้ผมก็จะพูดถึงว่าการบรรยายตัวละครเนี่ยมันมีหลักการอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเขาบอกว่าอย่าสตาร์ทอย่าเริ่มนะครับ อย่าบรรยายผมบรรยายสีลูกตานะครับ ในสมัยก่อนนี่คือจะมีปัญหาดราม่ากันมากเลยนะครับสำหรับคน คล้ายๆสมัยนี้นะครับที่ ร่างหนาร่างบางอะไรต่างๆนะครับที่มันเจอกันเกลื่อนนะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นตาสีคุยกันนะครับตาสีแดงตาสีเหลืองตาอะไรต่างๆครับเขาจะแบบบรรยายตัวละครไปโฟกัสที่สีตานะครับเป็นลักษณะนั้นในสมัยนู้นนะฮะประมาณ10 ปี10 กว่าปีก่อนนะฮะก็จะประมาณนี้สมัยนี้จะเป็นร่างหนาร่างบางนะครับที่ คนก็จะรู้สึกว่า มันอะไรกันแน่นะฮะฉะนั้นคืออย่าเริ่มนะครับที่ผมหรือสีตานะครับวิธีการก็คือเราต้องเริ่มจาก เค้าโครงนะครับเหมือนกับว่า ผู้ชายผู้หญิงนะครับหรือว่า ลักษณะแบบ สูงโปร่งอะไรต่างๆนะครับหรือว่าสูงประมาณนี้นี้เข้ามานะครับหรือว่าแค่บอกว่าเฮ้ยใส่ชุดอะไรมาคือเหมือนกับว่าเราเห็นแว็บนึงเนี่ยมันคืออะไรโดยภาพรวมนะครับเราก็พูดตรงนั้นแล้วเราก็ ค่อยเจาะรายละเอียดเข้าไปนะครับ นะ อย่างที่สองนะครับเป็นเรื่องของ mannerism นะครับเป็นการใช้ มารยาทนะฮะมันคือตัวละครเขาจะมีมารยาทแตกต่างกันแล้วก็ เขาเป็นยังไงนะครับแล้วในการปฏิสัมพันธ์กับตัวละครอื่นมันก็จะมีเรื่องราวที่บ่งบอกเช่น ผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็ คุกเข่าแล้วก็ กดไฟแช็กนะครับให้ ชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็คือบ่งบอกได้ว่า mannerism นะครับนะมารยาทตรงนั้นนะแสดงว่าไอ้คนที่ย่อลงไปเนี่ยเป็นลูกน้องแน่นอนนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าเวลาเราตัวละครจะคุย คนคุย ด้วยภาษาแบบ พื้นๆนะฮะ อันนี้แสดงว่าอยู่แบบเป็นความคุ้นเคยนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนกันอะไรต่างๆนะครับไอ้ตรงมารยาทนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกตัวละครได้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ movement นะครับ among dialogue นะครับ ก็คือพูดถึงความสุภาพแล้วนะครับไม่ใช่พูดถึงมารยาทแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องการเคลื่อนไหวนะครับนะซึ่ง มันจะมีแทรกเข้าไประหว่าง dialogue นะครับ เช่น ไฟนะเช่นแบบไฟนะครับนะชายชรานะ หยิบบุหรี่ขึ้นมานะ ให้ลูกน้องเนี่ย นะลูกน้องต่อไฟให้นะครับ แล้วก็ ไอ้นั่นไปไหนนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือแบบว่า ก็คือมี movement นะครับ มีการเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง dialogue นะครับ ก็คือนะฮะในรายละเอียดนะครับ ลองไปดูนะครับที่ผม เขียนไว้นะครับ เรื่องการบรรยายอะไรต่างๆนะครับ เรื่องของ การใช้ประโยคคำพูดนะครับ มันจะมีอยู่นะฮะ ก็จะมีเรื่องภาษากายนะครับ เพราะว่าในการตอนที่เขาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นนะครับ หรือว่า คำพูดของเขาไม่ใช่แบบรวดเดียวจบนะครับนะฮะเราก็ต้องมีในกรณีที่เขากำลัง <coughs> ทำอย่างอื่นนะในระหว่างการที่พูดนั้นเนี่ยเราก็ต้องแทรกตรงนั้นเข้าไปนะครับ เพื่อให้ คนสมจริงนะครับ ว่าไอ้คำพูดกับการกระทำตรงนี้เนี่ยอันไหนมาก่อนกันนะครับ แล้วก็เราก็จะมีคำพูดอีกประโยคนึงตามมาทีหลังอันนี้ก็จะคือมันจะเห็นภาพตามนะครับลำดับภาพนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ การ first sight นะครับ คือการเห็นนะฮะคือเราจะต้องดูนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอันนั้นคืออะไรนะครับ บางที บางคนอาจจะมองผู้หญิงแบบว่า คือหน้าไม่ได้ดูครับ ดูหน้าอกก่อนนะฮะอุ้ย อุ้ย แบบมันดึงดูดสายตาปึ๊บ ตอนแรกไม่ได้ทันสังเกตนะครับนะฮะเห็นป่าไปเฮ้ย โอ้ไซส์ F นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับ แตงโม มันมีเพลงนะครับ โอ้แตงโมโอ้ส้มโออะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ที่เราจะบรรยายด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ เริ่มต้น จากสิ่งที่ดึงดูดนะครับ first sight นะครับ แล้วก็เราค่อยหันกลับไปดูรายละเอียดนะครับโอ้ย หน้าตาโอเคอะไรต่างๆ หรือว่าแบบเฮ้ย เห็นแบบ หน้าตาดีครับ หมายถึงว่าเห็นด้านหลังเนี่ยโอ้โหเชฟดีนะครับ พอไปข้างหน้าอ้าว ก็ถอยหลังกลับมาอะไรแล้วนะฮะก็คือว่าจะมีในเรื่องของการเห็นอย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดมองผู้ชายอาจจะแบบเฮ้ยมองหน้าตาหรือว่ามองแบบ หุ่นนะฮะเฮ้ยหุ่นในแบบอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะพูดในสิ่งที่ เห็นในครั้งแรกนะครับ เห็นปุ๊บครั้งแรกคืออะไรนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในแต่ละฉากเนี่ยก็คือแล้วแต่นะครับ เราจะบรรยายเข้าไปนะครับ มันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะครับ ที่จะพูดต่อไป อย่างที่4นะครับเป็นเรื่องของเป้าหมายนะครับว่า ในฉากเนี้ยตัวละครเนี้ยจะออกมาทำไมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าเฮ้ยไอฉากนี้จะให้มันทำอะไรนะครับซึ่งในตัวผมเองก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะครับหลายๆคน ที่ไม่ค่อยได้บรรยายเรื่องตัวละครไอ้เรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ ไม่ได้คิดถึงนะครับ เป้าหมายของฉากนะครับที่ตัวละครที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีนะครับว่าเขาจะทำอะไรนะครับหนึ่งก็คือเรื่องต้องเดินนะครับ สองก็คือว่าถ้าเกิดเรื่องมันไม่ได้เดินเนี่ย มันจะต้องเป็นการ แนะนำตัวละครใหม่นะฮะหรือ เป็นการที่จะ รีวิวนะครับหมายถึงว่า personality นะครับนิสัยอะไรต่างๆนะครับตัวละคร นั้นๆเนี่ยที่เราเอามาในฉากเนี่ยให้มันลึกซึ้งขึ้นนะทำคือแบบพูดง่ายๆว่าเรา มาทำความรู้จักนะครับคือทำให้ลิดอ่ะเขารู้จักตัวละครตัวเนี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่แบบว่า รู้แค่ผิวเผินแค่ชื่ออะไรเฉยๆนะครับแต่คือรู้ว่าเอ้ย มันมีประวัติความเป็นมามันใน อาจจะมี <coughs> รู้ถึง back story นะครับว่าเฮ้ยไอคนนี้เป็นใครอะไรยังไงแล้วก็เป้าหมายของเขาคืออะไรยังไงนะครับก็ลักษณะนี้นะครับก็คือเป้าหมายนะครับของตัวละครที่เราจะให้ในฉากนั้นคืออะไรนะฮะ เราจะได้บรรยายได้สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่เราจะทำนะฮะไม่งั้นเราก็จะบรรยายไปคนละทิศคนละทางนะครับ มี hidden agenda ไหมนะครับมีอะไรนะ มีวัตถุประสงค์แอบแฝงไหมนะครับนะฮะ ก็บางทีสิ่งที่เราบรรยายตัวละครนะครับในเมื่อเขามีวัตถุประสงค์แอบแฝงเนี่ย เขาอาจจะสนใจอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดนะครับฉะนั้นในภาษากายของเขาเนี่ย เขาอาจจะแบบเฮ้ยไอ้นี่มันหื่นนะฮะคุยกับผู้หญิงก็คือแบบมองแต่หน้าอกนะครับมันไม่ได้มองอะไรเอ่ยมองหน้าอกมองเป้ามองอะไรต่างๆนะครับผู้ชายก็อาจจะมองเป้ามองตูดอะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่นะครับก็คืออย่างนี้ก็มี hidden agenda นะครับคือแบบว่าไอ้สิ่งที่คุยเนี่ย มันเป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องอะไรนะเป็นเรื่องรองนะครับที่อยากจะแบบมาใกล้ชิดแต่คือจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการอาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับอาจจะมองแบบ รอบๆนะฮะดูเหมือน เหมือนเข้ามาในบ้านแล้วก็มันดูรอบๆสังเกตนะครับเหมือนหาข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับมันหาจุดอ่อนหรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าจะมองหัวจดเท้านะครับดูนี่มันอะไรยังไงนะครับดูเป็นการสำรวจนะครับหรือว่าจะเป็น ในเรื่องมองกับกระเป๋าเอกสารนะครับหรือว่าโต๊ะทำงานอะไรต่างๆเหมือนนะฮะเหมือนต้องการหาความลับอะไรต่างๆนะครับคราวนี้ก็คือมี hidden agenda หรือเปล่านะครับถ้ามีมันก็จะต้อง มีภาษากายนะครับที่แสดงออกว่าเฮ้ย มันเหมือนมีอะไรบางอย่างนะอันนี้คือการที่เราจะบรรยายตัวละครเข้าไปนะครับว่าอะไรต่างๆหรือบางแล้วเขาก็จะแบบว่า เหมือนปกปิดอะไรบางอย่างด้วยนะครับนะ ฮะก็คือเหมือนวัตถุประสงค์ของเขาเป็นอย่างนี้ นะฮะแต่คือไอตอนที่เขามาคุยหรือเขามาติดต่อเนี่ยเขาบอกว่ามาเรื่องนี้นะฮะฉะนั้นนะในสิ่งที่เราบรรยายนะครับกับสิ่งที่เขาแสดงออกเนี่ย ที่เขาพูดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกันนะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของอะไรนะตื่นนะฮะเป็นแบบ ตื่นตระหนกแล้วก็ ประหม่านะครับเป็นเรื่องของความประหม่าแล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับนะฮะคือคนตัวละครที่ ประหม่าเนี่ย คำพูดมันก็จะไม่ชัดถ้อยชัดคำนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราบรรยายตัวละครพูดทุกตัวนะครับ ทัดแบบชัดถ้อยชัดคำทุกตัวเลยนะครับทั้งที่ เราจะบอกว่าไอ้ตัวนี้ประมาทนะครับแต่คือภาษาที่เราใช้ให้เขานะฮะ มันดูไม่ได้ประมาทนะครับบางที ความประมาทอาจจะมีการติดอ่างบ้างนะครับตุกตะกักหรือว่า พูดวกไปวนมานะครับหรือ ประเด็นอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับด้วยความที่ เขามีความประมาทนะครับนะฮะสติมันก็จะไม่แจ่มใส นะเหมือนทุกๆครั้งนะครับนะความสามารถในการพูดไอ้ปกติมันเป็นพูดได้ดีพูดได้คล่องเขาอาจจะพูดได้ไม่คล่องนะครับด้วยความประมาทนะครับในขณะเดียวกันนะครับไอ้คนที่มันมีความมั่นใจนะครับมันคำพูดมันจะคมนะฮะคำพูดมันจะแบบ มีพลังอะประมาณนั้นนะฮะคือเหมือนเขาเตรียมตัวมาดีนะครับนะพวกประมาทนี่ก็จะเตรียมตัวมาไม่ดีนะครับเหมือนผมพูดไปพูดมาอะไรประมาณนี้นะฮะวนไปวนมาอะไรต่างๆในบางเรื่องนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความหนักใจนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าเหนื่อยใจนะฮะความหนักใจเหนื่อยใจนั่นคือบางทีนะคือมันแบบอาการของเขามันจะต้องแบบ <sighs> อะไรประมาณเนี้ย นะแล้วคือคนที่มันเฮ่อเนี่ย ไม่ได้แบบว่ามันเฮ่อแค่คำพูดนะครับคือร่างกายของเขาแบบ จะนั่งซึมๆเฉยๆนะครับมันเขาจะไม่ได้แอคทีฟอะไรมากแล้วก็ หายใจลึกๆอะไรต่างๆแล้วก็จะมองไปหน้าต่างนะครับคือมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยใจนะครับมันหนักใจว่าเฮ้ย ใส่หัวอะไรต่างๆแล้วก็กุมขมับอะไรต่างๆนะครับอาการมันก็ต้องบอกนะครับว่าเหนื่อยใจนะครับหนักใจ พูดแบบเสียงอ่อยอะไรต่างๆคือหมดแรงอ่ะนะฮะ อะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันจะต้องมีนะสิ่งที่เราบอกนะครับฉะนั้นในเรื่องเหล่านี้นะครับก็ต้องเอามาคิดนะครับว่า มันจะมีผลต่อคำพูดแล้วก็ พฤติกรรมนะฮะของเขาอย่างไรนะครับในเรื่องของ ความหนักใจเหนื่อยใจนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับ description กับ mood นะฮะคืออารมณ์ของซีนนะฮะ อย่างเช่น ถ้าเกิดมันเป็นฉากต่อสู้นะครับ เราอาจจะใช้ต้องเลือกคำนะครับเช่นแบบ ใช้แบบดุดันนะฮะรุนแรงนะครับตูมตามอะไรก็ว่าไปนะครับ คือใช่ไหมคำดุดันนะฮะแบบสู้นะฮะสู้อย่างดุดันนะฮะดุเดือดรุนแรงนะ ว่องไวรวดเร็วนะครับนะฮะแข็งแกร่งนะฮะอะไรต่างๆประมาณนี้ เนี่ยคือ mood ของซีนนะฮะก็คือการต่อสู้ครับมันต้องแบบอย่างเงี้ยมันจะได้นะครับ แต่บางทีถ้าเกิดว่าโหเราจะบรรยายว่า ก็ยิงกันป้องป้างป้องป้างเนี่ยบอกว่า โอ้ชีวิตลำบากมากไม่ได้โรยเหมือนกลีบกุหลาบ ที่สวยงามที่เพลิดพริ้งที่มีกลิ่นหอมอะไรต่างๆ คือเฮ้ยมันฉากต่อสู้นะครับ mood มันคนละเรื่องกันนะฮะมันไม่ใช่ mood แบบ romance ดราม่าอะไรต่างๆนะครับ mood มันคนละแบบนะครับ ฉะนั้นการเลือกคำนะครับที่จะใช้นะฮะก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ฉากนั้นเน่ยเราจะให้อารมณ์แบบไหนนะครับ ฉะนั้น อย่างที่บอกว่า มันจะต้องบอกนะครับวัตถุประสงค์นะฮะในฉากนั้นนะคืออะไรนะฮะแล้วเราถึงจะรู้ว่า mood นะฮะอารมณ์ในฉากนั้นนะมันควรจะเป็นทางไหน ฉะนั้น description นะครับคือคำที่เราจะเอามาใช้อธิบายตัวละครอะไรต่างๆในฉากนะครับ มันต้องสอดคล้องกับอารมณ์นะฮะไม่ใช่แบบเฮ้ยอะไรวะนะฮะอารมณ์แบบมันรู้สึก ย้อนแย้งกันอยู่ในนั้นนะครับก็คือมันก็รู้สึกแปลกๆนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคืออ่านแล้วสะดุดนะฮะอ่านแล้วสะดุดนะครับ คือถ้าเกิด คนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ อะไรมากก็จะเฉยๆนะครับ ไม่เป็นไรก็พออ่านได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาอ่านมาเยอะแล้วอะไรแล้วนะครับ สะดุดแน่นอนครับ อ่านปึ้งแรกปุ๊บปิดนะฮะเลิกอ่านนะครับ อย่างนี้ก็เป็นหลักการนะครับในการบรรยายตัวละคร 8 อย่างนะครับ